สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ จินตนาขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมลงไหซาค่ะค่ะใหญ่ของค่ะ คุณผู้ชมบ่แล้วง่ายค่ะ ตัวคนเดียว ยกของเองลากเองค่ะ คุณผู้ชมก็เลยยากเนาะค่ะ ขออภัยค่ะที่ลงซาเนาะค่ะ มีธุระจำเป็นค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เลขแม่สาวอุดรค่ะ นี่แหละง่ายๆแบบนี้นะเอาเลขดับบนล่าง ดับบนดับล่าง แล้วก็เลขที่เป็นไปได้ค่ะ เลขที่น่าจะมานะคะ เลขสี่ทิศค่ะ สี่ทิศงวดที่ผ่านมาเข้าสองศูนย์นะคะ อ่า เลขดับแม่สาวอุดรงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา บนบอกว่าห้าสองไม่มานะคะ ห้าสองสองห้าไม่มา แต่ว่าหลุดค่ะ คุณผู้ชมก็คือมานะคะ บน เพิ่นว่าบ่มาบน ก็เลยมานะคะ อันพลาดไปค่ะ ของงวดที่ผ่านมา งวดนี้ค่ะ แม่สาวอุดรวิ่ง เอ้ย แม่สาวอุดรให้เลขดับบน ห้าสอง สองหนึ่ง ศูนย์สาม สามศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้า ห้าแปด สี่เก้า เก้าสี่ บ่มาบน แต่ว่าไปล่างได้ค่ะ ไม่มาบนมี ห้าสอง สองหนึ่ง ศูนย์สาม สามศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้า ห้าแปด สี่เก้า เก้าสี่ ไม่มาบน เลขแม่สาวอุดรปกติดับอยู่ค่ะ แต่บางงวดที่ผ่านมาดับบอยู่ค่ะ หาสองลอยมาบนนะคะ เข้าไปบนเลย ว่าบ่มาบนก็มาบนตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ดับล่างค่ะ มีสองศูนย์ ศูนย์เก้า เจ็ดสอง สองเจ็ด สี่ห้า ห้าสี่ หกสาม สามหก แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ไม่มาล่างค่ะ ค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าบ่คิดหยังหลายค่ะ รางวัลที่หนึ่งก็คือซื้อสองศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดสองสองเจ็ด สี่ห้าห้าสี่ สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด ซื้อได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าหวังเลขท้ายสองตัวล่างไม่มาดับค่ะ คุณผู้ชม อ่า ของแม่สาวอุดรแคปหน้าจอค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยวันที่สิบหก มิถุนายนค่ะ อาจารย์ต้อยให้รูดหนึ่งตัวเดียวค่ะ รูดหนึ่งตัวเดียว เลขวินกับคู่จับคู่ใส่กับเลขหนึ่งมีหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเก้าค่ะ สี่ห้าเจ็ดเก้า จับใส่กับหนึ่งค่ะ หนึ่งมาแรงรูดหนึ่งเลย หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ไปสิละค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นบอกว่ารูดเนาะ อันนี้รัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยค่ะ ที่ให้มาเมื่อวานค่ะ เพิ่นเน้นล่างเด้อค่ะ หนึ่งมาล่าง รูดหนึ่งเลยว่าสั่นค่ะ หนึ่งมาล่าง เอาสิไปล่างหรือไปบนไม่มีใครรู้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ อ่า ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชมผ่านไปนะคะ แล้วก็ ของอาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาบ่ได้ให้แนวทางมาเด้อค่ะ แนวทางของเพิ่นบ่ได้ให้มา มี งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม นะไปต่อค่ะ สรุปเลยเด้อค่ะสรุป โค้งสุดท้ายไปเลยค่ะของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรให้วิ่งเก้ากับหกบนล่าง เลขติดเก้ากับหกมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งของเซียนอุดรเขาดีอยู่เด้อค่ะ อ่าเบิ่งแนวทางแล้วก็แชร์ให้นำแน่ค่ะเพราะว่าแนวทางเพิ่นถ้า อ่ามันเขาจะเสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้ามันเข้าได้เข้าถ้าเราไม่ได้แชร์เราจะมีความรู้สึกว่าเสียดายที่ไม่ได้แชร์ให้ผู้อื่นเห็นนะคะ ค่ะของเซียนอุดรวิ่งเก้ากับหกบนล่างค่ะ เลขติดเก้ากับหกมีสี่เจ็ดหนึ่ง จับคู่ค่ะสี่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเจ็ดหก หนึ่งหกค่ะของเซียนอุดรถ้าหนึ่งมาตรงกับของอาจารย์ต่อยแต่ว่าหนึ่งหกเพิ่นบ่มีค่ะ หนึ่งเก้าของอาจารย์ต่อยก็มีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า ตรงกันอยู่แค่หนึ่งเก้านะคะแล้วก็ หนึ่งเก้ากับ สี่เก้าของเพิ่นบ่มีหาเก้าของเพิ่นบ่มีค่ะตรงกันแค่หนึ่งเก้าค่ะคุณผู้ชมนะคะของเซียนอุดรแคปหน้าจอเลยค่ะ ของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมเซียนอ้ายก็เดินดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเก้ากับสองบนล่างค่ะเก้ากับสองเป็นตัววิ่งบนล่างแล้วก็จับคู่ อ่าเลขติดเก้ากับสองมี เจ็ดสี่หกค่ะเจ็ดสี่แล้วก็หกเพิ่นจับคู่ให้มีเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าหกเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอ้ายนะคะสรุปโค้งสุดท้ายให้ร่วมเซียนเลยค่ะ อ่าของเซียนกุดจับค่ะคุณผู้ชมเซียนกุดจับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนเขาตรงๆเลยสามตัวค่ะ แล้วก็ งวดนี้นะคะมีสี่หกสามเก้าเจ็ดสองเพิ่นจับคู่ให้หกสามหกสี่เก้าเจ็ดเก้าสองค่ะ หกสามหกสี่เก้าเจ็ดเก้าสองเพิ่นจับคู่ให้มีสี่คู่ค่ะถ้าคุณผู้ชมบ่มักที่เพิ่นจับให้ก็จับเอาเองเด้อค่ะคุณผู้ชมสี่เก้าไม่มี สี่เจ็ดไม่มีสี่สองไม่มี จับใส่เอาค่ะเพราะว่าบางที่ งวดที่ออกงวดก่อนนะคะงวดก่อนงวดที่ที่ผ่านมาวันที่หนึ่งมิถุนาบ่เข้า งวดวันที่สิบหกมิเอพฤษภาค่ะสิบหกพฤษภา เขาอยู่นี่ค่ะคุณผู้ชมต่อแถวกันนะคะเป็นแถว กะเบิ่งตามตามแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะงวดนี้จะเข้าเป็นแถวหรือว่าเข้าไขว้กันกะจับใส่เอาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางเพิ่นคำนวณมาที่มันเคยเข้าก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางค่ะของเซียนกุดจับนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนกุดจับนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ แล้วก็ปู่คำชนค่ะ ปู่คำชน งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับผ่านอยู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ศูนย์สองค่ะ อ่า งวดนี้ค่ะวิ่งเก้ากับศูนย์ค่ะ เก้ากับศูนย์บนล่าง ตัววินเก้ากับศูนย์มีสี่หกสองเจ็ดจับใส่เก้ากับศูนย์ค่ะ เก้าสี่ตรงกันหลายเซียนค่ะ เก้าสี่ตรงกันหลายเซียนมากๆค่ะ อ่า แล้วก็หกสี่เด้อค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เพิ่นประจับหกสี่บางเทื่อเลขวินเพิ่นกะ เกาะกันเองค่ะ มาด้วยกันเลยนะคะ เลขติดเก้ากับศูนย์มีสี่หกสองเจ็ดจับคู่สี่คู่เน้นสองคู่เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์ศูนย์หกเพิ่นเน้นเก้าสี่กับเก้าศูนย์ค่ะ วันนี้ถ้าศูนย์มาศูนย์จะอยู่ล่างหรือจะอยู่บน อ่าของอาจารย์ต้อยบ่มีศูนย์ค่ะ คุณผู้ชมอ่า ของเพิ่นเลขวิ่ง ค่อนข้างจะโอเคอยู่ค่ะแล้วก็ ศูนย์น่าจะไปบนนะคะเก้าศูนย์เก้าสี่เพิ่นเน้นให้เก้าสี่ตรงกัน เพราะว่าปู่คำชนให้ อ่าเก้าเก้าสี่ สองสี่สี่ตรงกันกับถ้าแยกสองตัวแยกสองตัวจะเป็นเก้าสี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ มันรั่วๆเอามือสุดท้ายนะคะ ของพ่อเซียนเพลงค่ะ พ่อเซียนเพลงรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ รัฐบาลไทยพ่อเซียนเพลงให้วิ่งหกและสี่บนล่างค่ะ วิ่งหกและสี่บนและล่าง วินหกกับสี่ตัววินมีศูนย์ เก้า สอง ห้า สามค่ะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สามเป็นตัววิน วินคือเป็นตัวประกบคู่กันกับหกกับสี่ค่ะ อาจจะเป็นศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สามประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าศูนย์ สามก็งวดที่ผ่านมา กับบอนั่นเนาะค่ะคุณผู้ชมงวดนี้อ่าศูนย์ สามเห็นหลายเซียนคือกันค่ะ ก็มีหก สี่ หก สาม สี่ สอง สี่ สามค่ะ หก ห้า สาม เก้า ห้า สาม สามตัวมีสองคู่ค่ะคุณผู้ชมสองตัวไปกับบนล่างค่ะมีสี่คู่เน้นหก สี่กับหก สองเอ้ยหก สี่กับสี่ สองค่ะ อ่ะโตมากจินตนาเลยค่ะคุณผู้ชม ปู่ค่ะเอ่อของพ่อเซียนเพ่งค่ะเอาฝ่าวไรกับบอบถือขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ่งแล้วก็ของเซียนหนองหานค่ะ ของเซียนหนองหานวันนี้ค่ะคุณผู้ชม วิ่งเก้ากับสองบนล่างค่ะวินเก้ากับสองมีสี่หกศูนย์เจ็ดแล้วก็จับคู่ค่ะสี่หกศูนย์เจ็ดเป็นตัววินเป็นตัวประกบกับเก้ากับสองค่ะ เก้าสี่เก้าสอง เก้าสี่เก้าสองเก้าหกเก้าศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมมันจะหลายคู่เพิ่นกันเลยตัดออกมาเน้นๆให้แต่ตัวเน้นบางครั้งไม่เข้าไปเข้าอยู่ตัววิน บางที่เรามองเห็นอยู่อย่างอย่างเก้าหกเพิ่นบัดจับคู่ให้อาจจะมาเก้าหกก็ได้นะคะคุณผู้ชม ให้จับใส่ใส่เอาค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นตัดออกมาจากสูตรคำนวณแล้วตัวไหนมาแรงเพิ่นตัดออกมาใส่นะคะ จับออกมาให้แต่ว่าจับคู่ให้บางทีไม่เข้าคุณผู้ชมจับเอาเองค่ะ ค่ะสี่คู่บนล่างมีเก้าสี่ สองสี่ เก้าสอง สองหกค่ะ เน้น เก้าสอง สองสี่เป็นตัวเน้นเก้าสี่กับสองหกเพิ่นบ่เน้นค่ะ สามตัวมีสามหางเก้าสี่สอง สี่สองสี่ เก้าศูนย์เก้าค่ะให้เลขหามมาค่ะคุณผู้ชมสี่สองสี่แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าเลขหามนะคะเอาคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม แอดจินก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีทุกคนเด้อค่ะเป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันนี้นะคะวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดนี้ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะขอให้โชคดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel นะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะคุณผู้ชมขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ